ดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับทุกท่าน ก็ยินดีต้อนรับเข้า สู่หวยเด่น116อีกแล้วครับท่าน เราไปชมกันเลยเจ้านี้ครับนะ ก็เป็นทาน บนแบบ2ตัว7878อดีตที่แล้ว89ผ่าน9และท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน78แบ่งปัน2ตัวเป็นแนวทาง แบ่งปัน78อดีตที่แล้ว89ผ่าน9ในท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน78นะ78ก็ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลแนวทาง ก็เป็นแนวทาง1กุมภาพันธ์นะท่าน ต่อไปครับใบนี้ชุมแพแบ่งปันแนวทางคู่9439 9439อดีตที่แล้วก็ผ่านนะ9797เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน9439 9439แบ่งปัน2คู่เป็นแนวทางก็ขอบคุณมาก ต่อไปครับใบนี้ ชวโรจน์ดับหน่วยบนตัวเดียวเนาะ เจ้านี้ก็แบ่งปันดับ6ตัวเดียวนะ ดับ6ตัวเดียว ดับตัวเดียว6ดับ6ตัวเดียวเดี๋ยวท่านดับหน่วยบนเจ้าชาวโรจน์ เจ้าของแนวทาง ก็ขอบคุณมากครับนะสำหรับข้อมูลแนวทางที่ แบ่งปัน ต่อไปครับใบนี้ก็เป็นแนวทางบนแบบ3ตัว วิ่งนะ872 872อดีตที่แล้ว983แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน872แบ่งปัน3ตัวเป็นแนวทาง ยังไงก็ขอบคุณมาก อดีตที่แล้วก็ผ่าน9หลักร้อยหลักหน่วยนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน872แนวทาง วิ่งบนแบบ3ตัว ต่อไปเจ้านี้สำรัก แบ่งปันฐานบน4ตัว5 6 8 2 5 6 8 2แบ่งปัน4ตัวเป็นแนวทาง อดีตที่แล้ว2 3 5 9ในทันใหม่นี้ก็แบ่งปัน5 6 8 2 4ตัว เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ ต่อไปเจ้านี้ก็แบ่งปันตัวเดียว8คู่8 2 8 3 8 5 8 2 8 3 8 5 5 8 2ก็ขอบคุณมากครับนะ ไปต่อกันเจ้านี้ครับท่าน ใบนี้ก็เป็นแนวทางหลักร้อยบนชาวโรจน์ แบ่งปัน1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 6ตัว เป็นแนวทาง อดีตที่แล้ว6 7 8 9 0 1แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน1 2 3 4 5 6ขอบคุณมากครับนะสำหรับข้อมูลแนวทาง ต่อไปครับใบนี้ก็เป็นแนวทาง P 3ตัว ใบนี้ก็เป็นแนวทางดับล่าง ใบนี้เป็นอดีตที่แล้วนะ ดับ5ตัวเดียว ดับ5ตัวเดียวสรุปแล้วผ่าน สรุปแล้วผ่านครับนะ ดับ5 1ตัวเป็นแนวทาง เจ้าใบปี3ตัว สรุปแล้วผ่านแนวทางใหม่นี้ครับตัวใดดับ2แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ2ตัวเดียว เป็นแนวทางก็ ขอบคุณอย่างมากครับนะ สำหรับข้อมูล ท่านผู้ชมก็ยินดีด้วยนะท่านใดที่สอบผ่านก็ยินดีด้วย ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วย ต่อไปเจ้านิ May thaku นะใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้วเนาะ สรุปแล้วผ่านคู่1661 1661ผ่านคู่ล่าง 2ตัว ก็ขอบคุณมากครับนะ เจ้า May thaku เจ้าของแนวทาง ต่อไปครับแนวทางใหม่นี้ครับท่าน46 49 96 46 49 96 45 65 95 85 45 65 95 85ก็แบ่งปัน7คู่นะแบ่งปัน7คู่เป็นแนวทาง ต่อไปเจ้านี้ครับ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง อดีตที่แล้วเนาะ คู่2ตัวล่าง สรุปแล้วผ่านนะท่าน ผ่าน61ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับตัวใดเราไปชม แนวทางใหม่นี้ครับก็แบ่งปันนะ37 47 57 67 77 38 48 58 68 78และก็เหลือ6ชุดตรอง37 47 67 38 48 68ขอบคุณมาก ขอบคุณแนวทางนะเจ้าพัชมณเจ้าของแนวทาง ไปต่อการเจ้านี้อีกหนึ่งแนวทางหลักร้อย1268ดับหลักร้อยสี่ ชุด6 2 8 8 2 9 8 2 0 8 4 9 8 3 9 6 3 0 2 8 2 9 2 0 4 9 3 9 3 0เจ้า May thaku เจ้าของแนวทาง ไปต่อการเจ้านี้ครับท่านบัดนี้ก็เป็นแนวทาง ล่าง แบบ2ตัว15 15อดีตที่แล้วก็15ในท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน15แบ่งปัน2ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากครับนะ สำหรับข้อมูลแนวทาง ต่อไปเจ้านี้ก็เป็นแนวทาง คนใต้สายด่วน แบ่งปัน789นะ789แนวทางบนแบบ3ตัววิ่ง อดีตที่แล้ว 7 8 9นะท่านแนวทางใหม่นี้ก็2 3 4นะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน2 3 4 3ตัวเป็นแนวทาง ต่อไปเจ้านี้ปฏิทินหลักสิบท่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน2 0 7 8 2 0 7 8แบ่งปัน4ตัวเป็นแนวทาง ต่อไปเจ้านี้ก็แบ่งปันแนวทางโค้ด2ตัว บนล่างนะ50 52 56 57 80 82 86 87นะ รวม8ชุด นะรวม8ชุดอดีตที่แล้วก็ผ่าน97 79ในท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน8ชุดเป็นแนวทาง ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม เราเจอกันคลิปหน้าคลิปต่อไปก็ขอสวัสดีครับ